สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เห็นพิมพ์วุ้นแบบนี้แล้วก็ผงวุ้นแบบนี้นะคะ พี่ตาลก็จะมาทำวุ้นอีกแล้วค่ะ แต่อันนี้ ไม่ใช่วุ้นหยดน้ำนะคะ อันนี้เป็นวุ้น ของบ้านเรา วุ้นตาโทรศัพท์เนาะ ที่ใช้กันทั่วไปนะ พี่ตาลอยากลองทำวุ้นลูกแก้วดู แต่เป็นอะไรใส่อะไรดีให้มันน่าทานนี่ค่ะ วุ้นลูกแก้วปีโป้นะคะ พี่ตาลจะใส่อันนี้ด้วย นี่ เป็น Baby Duck นะคะ พี่ตาลซื้อมาจากในเซเว่น เดี๋ยวพี่ตาลนะคะ ต้องละลายตัวผงวุ้นอันนี้ก่อนนะคะ 25 กรัมต่อน้ำ 3 ลิตรนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ พี่ตาลก็ต้องเอาผงวุ้นไปต้มเพื่อละลายผงวุ้นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์พร้อมๆกันนะคะ พี่ตาลก็ไปละลายผงวุ้นมาแล้วนะ แต่สีมันทำไมมันไม่ใสๆก็ไม่รู้อะก่อนอื่นเราต้องใส่ นี่ ปีโป้หั่นเรียบร้อยแล้ว คนๆให้สีมันแบบ หลากหลายก่อน หยอดไปก่อนเนาะหุยใหญ่ไปอ่ะ <laughs> ดูดิชิ้นมันโตมากเลยอันนี้ไม่เอาไม่เอาเอาชิ้นเล็กๆใหญ่มาก <laughs> หุยเหมือนมันจะเกินพิมพ์นะ ตัวมันใหญ่ไปปะ เดี๋ยวหัวมันทิ่มลง ไม่รู้มันจะออกมาเป็นไง พิมพ์พี่ตาลมันเล็ก แล้วก็กะไม่ถูกเนาะว่าจะซื้อพิมพ์อันแค่ไหนดี ไม่เป็นไรนะ ลองทำดู ไกลไปนะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย มันจะมืดๆละ อุ้ย นี่กดให้มันแบบล้นๆเลยเนาะ นี่เลย เดี๋ยวเรามากด พิมพ์มันนี้ลงไปนะ อีกด้านหนึ่ง อุ้ย ล้นไหม ต้องให้มันล้นออกมาเลยนะมันถึงจะเต็มลูก นี่แล้วเขาให้เอาหนังยางรัด มันถึงจะเต็มลูกนะ วุ้น พิมพ์มันถึงจะเต็มนะ หนังยางรัดเลย เฮีย อ่ะโอได้แล้วเดี๋ยวเราเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลยให้มันแข็งตัวก่อนนะคะ วุ้นของพี่ตาลก็แข็งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแกะออกจากพิมพ์กัน ไม่รู้ว่าจะกลมหรือเปล่า แกะพร้อมๆกันเลยค่ะ โห มีความแข็งมากอุ้ย <laughs> แกะยากเหมือนกัน หนืดมาก ตอนนี้ไม่ออกอ่ะ มีลูกหนึ่งไม่เต็มด้วยอ่ะ คุณลูกสองลูกนี้ไม่ยอมออก ได้มาสองลูกแล้ว ลุ้นตรงตัวเป็ดมากเลยไม่รู้จะออกมาหน้าตาแบบไหน <laughs> นี่นะ มันมีอันนึงพี่ตันหยอดไม่เต็มอ่ะดูดิมันได้ครึ่งลูกเอง ตลกมาก แกะก่อนนะ มันยังไม่ค่อยแข็งมากอ่ะ อุ๊ย มัน ปีโป้มันไม่ทั่วลูกอ่ะ เหมือนพี่ตัน ที่หลังนะเราต้องหยอดวุ้นก่อนเนาะนิดนึง แล้วค่อยใส่ปีโป้ลงไป เหลือเมื่อกี้ก็เลยเทใส่ถ้วยเอาไว้ เดี๋ยวเราเอามา ตกแต่งกัน นี่น่ารักไหม <laughs> วุ้นลูกแก้วของพี่ตาลนะลูกแก้วปีโป้ สำเร็จออกมา แบบทุลักทุเลนิดนึง แล้วก็เจ้าเป็ดน้อยอยู่ข้างบน สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตาลก็ทำวุ้นลูกแก้วปีโป้แล้วก็ วุ้นเป็ด วุ้นเป็ดน้อยนะ Baby Duck สำเร็จนะจ๊ะ อุ๊ยออกมาแล้วก็ได้วุ้นน่าทานน่าทานนะ3ถ้วยเลย น่ากินมากๆแต่เวลาพี่ตาลทานนะพี่ตาลจะเอาไปใส่ในนมเป็นนมรสจืดนะคะ พี่ตาลจะแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้มันเย็นๆเลยแล้วก็มาทานอร่อยมาก สวยไหม สวยไหมสวยไหมสวยไหม สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตาลก็ขอบ๊ายบายก่อนเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะมาดูพี่ตาลทำอะไรเล่นอีกนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย